พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดบุ่งหวายคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิ่งร้านขายอาหารแบบบ้านๆของบ้านเฮาพุ่นนะคุณแม่เพิ่น
ไปลงพุ่นให้นำในเด้อบ่
ครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งของคุณคุณแม่เพิ่นนี่เพิ่นขายแบบอาหารแบบบ้านๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเด้อนี่
ปลารดบ่มี
โอ้มื้อนี้ปลาโรดเบิดบ่ครับ
ปลารดเบิด
อันนั้นเขียดบ่ครับนั่นคุณแม่
อันนี้เจ็ดโม่
โอ้เขียดโม่แห้งบ่ครับเนี่ย
จ้า
ขายจังไดล่ะครับเนี่ย
อัน
ขายจังไดเขียดโม่แห้ง
แปดไม่ร้อยถุงละร้อยนั่น
โอ้เป็นถุงถุงละร้อยอ๋อเพิ่นใส่ไปแล้วโอ้ร้านของคุณแม่เพิ่นนี่ปลาแห้งๆหลายนะครับพี่น้องครับโอ้นี่บ่ครับ
ตัว
นี่บ่ครับคุณแม่
จ้าคั่วบ่ทุก
โอ้ถุงละร้อยบ่ครับนี่ คั่วคั่วให้เรียบร้อย อืมถุงละร้อยนะครับเขียดคั่วเรียบร้อยตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนบ่ครับเนี่ย
จ้า
เนื้ออ่อนนี่มีอยู่สามไม้ มีอยู่สามไม้นี่จักบาทครับเนี่ย
มีหาไหม
หาไม้อยู่ในนี่นี่บ่
จ้า
โอ้หาไม้จักบาท
ร้อยหนึ่ง
ปาดพี่น้องเอ้ยถือแห้งเด้อหาไม้หาไม้หนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า โอ้อยู่ตลาดบุ่งหวายเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมักนี่มักเขียดนี่ผู้ใดมักเขียดนี่ก็มาตลาดบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตลาดบุ่งหวายนี่เพิ่นอยู่ทางออก Sisaket เด้อครับทางออกอำเภอกันทรารมย์ครับนี่ร้านของคุณแม่เพิ่นเอาเบื้องหน้าคุณแม่ไว้เด้อย่างมาเลาะตลาดละกันเห็นหน้าจังซี่ละแม่นโลดครับนี่มาหาคุณแม่เพิ่นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเขียดไกลๆก่อน เบิ่งปลาแห้งก่อน โอ้ปลาแห้งปลาอีหยังครับนี่ปลาแห้งนี่
ตัวนั้นปลาหางแดงปลาขาวตัวนี้ปลากด
อืมปลาหางแดงปลาขาวตัวใดครับปลากดบ่เนี่ย
นี่จ้าแม่นเบิด
โอ้นี่ปลากด โอ้ปลากดแดดเดียวบ่ครับเนี่ย
แม่น
โอ้งามๆเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอนงามๆเลยแดดเดียวเลยโดยเฉพาะเขียดนะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเนี่ยเขียดเพิ่นเนี่ยโอ้งามๆเลย เขียด
แปดไม้ก็ร้อย
เขียดโม่บ่ครับเนี่ย
จ้าเจ็ดโม
เขียดโม่แปดไม่ร้อยนะครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ๆ
ร้านคุณแม่เพิ่นนี่มีอาหารแบบบ้านๆมากมายหลากหลายชนิดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ครับตัวนี้ตั๊กแตนก็มีนะครับพี่น้อง ตั๊กแตนแล้วก็แมงจีนูนบ่ครับเนี่ย
เอาไม่กินนู่น
นี่ตัวนี้แมงจีนูนบ่ครับเนี่ยแมงจีนูนก็มีครับพี่น้องครับแล้วก็ ผักหวาน หอยจูบ
มันนี่บ่มีแมงดา
โอ้มื้อนี้เสียดายบ่มีแมงดาเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ เอาพิกัดร้านของคุณแม่เพิ่นนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ถนนสองสองหกนะครับ คุณแม่เพิ่นขายอยู่ตลาดบุ่งหวายนะครับตลาดบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตลาดบุ่งหวายนี่ก็อยู่ในเขตของอำเภอวารินนะครับพี่น้องครับอยู่ทางออกไป Sisaket พุ่นละครับ ถนนสองสองหกนะครับถ้าออกจากแยกคำนำแสบมาเนี่ยตลาดสิอยู่ซ้ายมือนะครับออกจากคำนำแสบมาประมาณ นาสิได้อยู่จัก สามสี่ กิโลเมตรนะครับหลักตลาดก็สิอยู่ซ้ายมือนะครับมุ่งหน้าไปทางกันทรารม Sisaket ครับนี่ร้านคุณแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นมีอาหารแบบบ้านๆนะครับโดยเฉพาะปลาเนี่ยครับพี่น้อง ผู้ใดมักปลาแห้งเนี่ยบ่ผิดหวังเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็แมงจีนูนเขียดนะครับอาหารแบบบ้านๆเลยครับคุณคุณผู้ชมครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาตลาดบุ่งหวายมาอุบลเนี่ยมาอุดหนุนคุณแม่เพิ่นเด้อครับคุณผู้ชมครับ อ่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ